อ่ะรอบนี้เราจะมาสอน paginate กัน เราตอนนี้เราทำการเขียน view รอไว้แล้วนะอ่ะ tr td สักสามตัว a a a มาดูหน้าตาของมันตอนนี้มันยังไม่มาเพราะว่า controller ยังไม่ได้ return view เมื่อกี้นะ return return view index อ่ามีหัวข้อ a a นี่นะ แล้วถ้าปกติเราส่งข้อมูลเนี่ย เราก็จะเขียนงี้ user user all ทั้งหมด อ่ะ ส่งไปกับ view ส่งไป อ่ะ ส่งแบบนี้ปุ๊บ ก็มาดู เสร็จแล้วพอได้ข้อมูลมาเราก็จะมา loop อีก อ่ะ เอาข้อมูลมา loop loop user แล้วก็เข้าถึง user item ไอ ดี item name item email ได้ข้อมูลมาทั้งหมด ยี่สิบ โอ้โห เยอะมาก สมมุติว่าเราอยากได้ข้อมูลแค่ ห้า ล่ะ เราทำไงได้บ้างนะ วิธีนะ เราใช้แบบนี้ได้ไหม ใส่ ห้า ไปงี้เลยได้เปล่า ไม่ได้นะ Laravel จะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า limit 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 ห้า ตัวนะ limit ห้า ตัว ตามด้วย get เอาแค่ ห้า ตัว get ออกมาให้ที อ่ะ ห้า ตัว เอา หก ตัว get ออกมาให้ที หก ตัว อ้าว แล้วทีนี้ข้อมูลที่เหลือหายไปไหนหมด เราจะเอามายังไงล่ะ ใช่ไหม Laravel เนี่ย ก็จะมีตัวแก้ปัญหาตรงนี้อีก Laravel จะมีตัวที่ชื่อว่า paginate นะ paginate paginate ตัวเนี้ยทำหน้าที่แบ่งหน้าให้เรา เราบอกว่าในหนึ่งหน้าเนี่ย เราต้องการโชว์กี่ user สมมุติเราต้องการโชว์ ห้า user อ่ะ ห้า user อุ้ยได้เหมือน limit เลย แล้วมันแตกต่างกันยังไง paginate เนี่ย เขาจะแถมนี่มาด้วย อ่ะ ทำมา debug ดู ดู paginate กัน สิ่งที่ paginate แถมมาด้วยเนี่ย จะแถม path มา นะ ตามด้วย page name นะ page name นะ item ที่บรรจุไปในเพจเนี่ยก็มี ห้า ตัวที่เราบอกนะ แล้วจะมีอยู่สิ่งหนึ่งเนี่ย total ทั้งหมดเท่าไหร่ มี ยี่สิบ นะ เหลือกี่เพจ เราบอก ห้า ใช่ไหม ห้า เพจสุดท้ายก็คือ สี่ เพราะว่ามี สี่ เพจ ถูกไหมล่ะ อ่า แล้วสามารถสไลด์ได้อีก สาม ตอนนี้อยู่เพจไหน เนี่ย เราไปบอกหมดเลยตัว paginate นะ แล้วเวลาเราจะใช้เนี่ย เราก็แค่ทำการใช้คำสั่งนะ user s ชี้ไปที่ link นะ แล้ว option เสริมจะยังไม่ใส่แล้วกัน อ่ะ refresh ดู อ่ะ ทีนี้เกิดเป็นโหอะไรวะเนี่ย งงไปหมดเลยใช่ไหม ถ้าใครเคยเจอปัญหาเนี้ยนะ อาจจะเป็นเพราะ Bootstrap เวอร์ชันไม่ตรงกัน ต้องให้ Paginate ใช้ Bootstrap สี่ เอาไว้จะแก้ปัญหาได้ นะ ทีนี้เราบอกว่า อุ้ย table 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 ไม่มีแท็กปิด ถึงว่าทำไม error table ไม่มีแท็กปิด table แท็กปิด โอเค แท็กปิด refresh อ่า ทีนี้ก็จะได้แล้วเรียงข้อมูล นะ paginate นี่คือ paginate นะฮะ มีแค่นี้ อยากได้ห้าตัว อยากได้กี่ตัวก็ได้ และถ้าเราต้องการใส่เงื่อนไขล่ะจะไปใส่ยังไงใช่ไหม ถ้าคนคนอยากรู้ก็ใส่ where where ได้ปกตินะ จะ where อะไร อ่ะ where หนึ่งไม่ได้นะ where id where id id เท่ากับหนึ่ง ถ้าสินค้าไอ้ถ้า user มีคนเดียวเนี่ย เรา paginate ห้าเนี่ย ฮะ เรา paginate ห้านะ มันก็จะมีแค่หนึ่งคนเดียวอยู่ดี เห็นไหม refresh นะยังไงก็โชว์แค่หนึ่ง เพราะว่า ไอ ดี เนี่ยมีคนเดียว แถม แถมนะ เห็นไหมอะไรหายไป ตรงนี้หายไปด้วย เพราะมันไม่มีข้อมูลแล้ว อ่ะ อ่าเราบอก ไอ ดี ที่ไม่เท่ากับหนึ่งแทน อ่ะ ตรงนี้มาเหมือนเดิม เห็นไหม ใช้งานได้นี่ เลื่อนได้เลย เราแทบจะไม่ต้องออกแรงอะไรเลย เราเริ่มจัดการให้หมดแล้ว อ่ะ ใส่ where ใส่อะไรหลัง paginate ให้หมด พอเราได้ข้อมูลที่ต้องการแล้ว เงื่อนไขครบแล้ว แล้วก็ค่อย paginate ก็จะได้แบบนี้กลับมา โอเค ไม่มีอะไร เสร็จแล้ว